อาชีพคนขับรถสองแถวต้องตื่นมาเจอกับมลพิษอะไรบ้าง เช้าวันใหม่ของพี่จำนงเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงอาทิตย์อ่อนๆ แต่สิ่งที่มองไม่เห็นกำลังรอเขาอยู่ภายนอก ระหว่างทางไปทำงาน สิ่งแรกที่เขาต้องเผชิญคือมลพิษจากการจราจรในทุกๆวัน ที่ต้องอยู่กับเสียงเครื่องยนต์ และหมอกควันที่ไม่ใช่หมอกธรรมชาติ อาชีพคนขับรถโดยสารประจำทางอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลพิษทางอากาศ และมลพิษทางเสียง วันละไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง แม้ในช่วงเวลาพักผ่อน มลพิษรอบตัวก็ยังคงตามมา ทั้งจากอาหารที่ปรุงแต่งและอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ สิ่งที่เขาสะสมมาตลอดทั้งวัน ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่ยังรวมถึงมลพิษที่ฝังลึกอยู่ในร่างกาย ความท้าทายของชีวิตคนขับรถสองแถว ไม่ได้มีแค่การจราจรที่ติดขัด แต่ยังมีการต่อสู้กับมลพิษที่มองไม่เห็น ซึ่งส่งผลกระทบต่อลมหายใจและสุขภาพของพวกเขาอย่างเงียบๆ งานที่ดูเหมือนธรรมดากลับมาพร้อมกับความเสี่ยงด้านสุขภาพที่ไม่ธรรมดา พวกเราทุกคนต่างได้รับผลกระทบจากมลพิษด้วยกันทั้งนั้น มาร่วมกันตระหนักถึงปัญหานี้ และสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน นี่เป็นผลกระทบทางมลพิษที่อาชีพคนขับรถสองแถวต้องเผชิญ แล้วอาชีพของคุณล่ะ ต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่าลืมหันมาดูแลตัวเอง ดูแลสภาพแวดล้อม อากาศดีเท่ากับชีวิตดีเพื่อเราทุกคน